ลูดตีแท้
เฮ้ยซิ่งมึงช่วยเอาไว้นี่ก่อน
ยกดิ ยกขึ้นมาเลย
ต้องมือเดี๋ยวกันกูหักซิ่ง
อ่ะ
เฮ้ยมันก็หลุดแล้ว
ขาดละ
เดี๋ยวสารขาดมันก็ ไอ้สารไอ้คน
มองไม่เห็นปลาเลยว่ะ
ไม่เป็นไรมันยังไม่ยอม
ไม่ยอมไม่ยอม
ยอมยัง พี่ประดำบ่
อ๋อ
ประดำบ่ ปลาคอกว่ะ ปลาป่า
ป่า โอ้ย
ปลดกันไหม
เกือบจะเป็นลมเกือบจะเป็นลม
ฮะ
เกือบจะเป็นลม
ปลดได้ปลดได้
เนี่ยจะถ้าอย่างเงี้ยมันจะไม่ค่อยดิ้น
เออปลดเลย
ปลายกันกัน